I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be.
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแฟนบาร์ซ่าทุกคนทุกท่านครับ พบกับบาร์ซ่าอัปเดตประจำวันที่ 27 เดือน 10 พุทธศักราช 2567 ครับ วันนี้ครับเราไปเริ่มกันที่ข่าวที่ดีที่สุดของวันนี้ครับ ก็คือบาร์เซโลนาครับ อัดยับเรอัลมาดริดคาบ้าน 0-4 บาร์เซโลนาครับบุกชนะเรอัลมาดริดครับ 4-0 ในศึกลาลีกาสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยทีมเยือนครับได้ 2 ประตูจากโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ ส่วนที่เหลือครับเป็นผลงานของลามีนยามาลและราฟินยา โดยเกมที่ซานติอาโกบาร์นาเบลครับเป็นศึกเอลกลาซิโกบนเวทีลาลีกาสเปนคู่ระหว่างราชันชุดขาวปะทะทีมอันซูกาน่า โดยเกมเริ่มมานาทีที่ 23 ครับเป็นเรอัลมาดริดครับได้โอกาสทักทายก่อนจากวินิซิอุสจูเนียร์สับไก่หลุดกรอบไปแบบน่าเสียดาย และหลังจากนั้นครับนาทีที่ 30 ครับคิริยันเอ็มบัปเป้ส่งบอลเข้าไปนอนซุกก้นตะข่าย แต่ไม่ได้ครับเพราะว่า VAR จับว่าเป็นลูกล้ำหน้า และหลังจากนั้นครับจบกันไปครึ่งแรกครับ 45 นาที 0-0 และเริ่มครึ่งหลังมาแค่ 54 นาทีนะครับบาร์ซ่าครับออกนำ1-0 มาร์กาซาโดครับแทงทะลุช่องให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหลุดเข้าไปล่อเป้าด้วยขวาบอลเสียบตะข่ายไปแบบไม่เหลือซาก และเท่านั้นยังไม่พอครับอีก 2 นาทีถัดมาครับต่อจากนั้นทีมเยือนได้ประตูมาหนีห่าง 2-0 ครับอเล็กบาลเด้ครับคอสบอลจากพื้นที่ทางซ้ายมาให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับขึ้นโขกเช็ดบอลเสียบเสาไก่หมดจดทำอะไรไม่ได้ครับสำหรับอังเรดูนิน หลังจากนั้นครับเจ้าบ้านครับพยายามจะทำประตูเอาคืนในนาทีที่ 56 ครับวินิซิอุสจูเนียร์ผ่านบอลให้คิริยันเอ็มบัปเป้แบบสวยงาม เป้ครับยิงเน้นๆแต่ไม่ผ่านอิยากี้เป็นยา หลังจากนั้นครับเรอัลมาดริดครับผมบุกอย่างต่อเนื่องครับโดยจังหวะนี้ครับเป็นคิริยันเอ็มบัปเป้ครับหลุดเข้าไปยิง แต่บอลมันก็ถูกจับล้ำหน้าอีกครั้งและอีกแล้ว โดยเกมนี้ครับทั้งวินิซิอุสจูเนียร์และคิริยันเอ็มบัปเป้เจอ offside trap กับดักล้ำหน้าของบาร์เซโลนาโอ้โหเรียกได้ว่าไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว โดยเกมนี้ครับกับดักล้ำหน้าของบาร์เซโลนาทำงานอย่างหนักครับโดยเรอัลมาดริดครับล้ำหน้าไปถึง 12 ครั้งเลยทีเดียวโอ้โหและเกมยังดำเนินต่อไปครับนาทีที่ 67 ครับบาร์เซโลนาครับพลาดโอกาสประตูที่ 3 จากการทำสุดสวยของราฟินญาไหลด้วยเท้าซ้ายให้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับแปรโล่งๆแต่บอลชนเสาไกลออกหลังไปแบบน่าเสียดายเลวี่ครับลูกนี้พลาดโอกาสในการทำแฮตทริกของเขาเกมนี้ครับคิริยันเอ็มบัปเป้ครับยิงยังไงก็ไม่เข้ายิงยังไงก็ล้ำหน้าโดยเฉพาะนาทีที่ 71 ครับหลุดเข้าไปล่อเป้าอีกครั้งแต่ไปติดเซฟอินยากี้เป็นย่าอีกแล้วและสุดท้ายครับนาทีที่ 78 ครับทีมเยือนมาได้ประตูออกนำห่าง 3-0 ครับ ราฟินญาครับแทงไหลให้ลามีนยาเมาหลุดเข้าไปล่อเป้าแสกหน้าอังเลลูนินด้วยขวา ซึ่งลูกนี้ครับยิงด้วยขวาของลามีนยาเมาก็เป็นลูกที่ยิงกบปากพวกแฟนบอลเรอัลมาดริดครับว่ายิงเท้าขวาไม่ได้บาร์เซโลนาครับเหมือนยิ่งเล่นยิ่งดีเหมือนยิ่งเล่นยิ่งได้ใจท้ายเกมครับนาทีที่ 85 ครับบาร์เซโลนาครับมาได้ประตูที่ 4 อินยิโกมาร์ติเนสครับวางยาวให้ราฟินญาครับอาศัยเหลี่ยมบอลที่ดีกว่าและความเร็วครับโยกหนีแนวรับเข้ากรอบเขตโทษกระโดดบอลข้ามหัวอังเดลูนินแบบไม่เหลือซาก4-0ครับสำหรับเอลกลาซิโกและหลังจากนั้นครับจบเกมครับบาร์เซโลนาบุกยำเรอัลมาดริด4-0ทำให้ทัพบาซูกาน่าครับทำแต้มหนีห่างราชันชุดขาว 6 คะแนนหลังจากการลงเล่นเพียง 11 นัดเท่านั้นโอ้โหใครจะไปเชื่อมันเหลือจะเชื่อครับบาร์เซโลนาบุกยำเรอัลมาดริดและเมื่อ 2 วันก่อนครับบาเยิร์นมิวนิกครับก็โดนบาร์เซโลนาครับจำเละเละเทะ4-1 และนัดนี้ครับเป็นเรอัลมาดริด4-0 และวินาทีนี้ครับสำหรับผมแฟนบาร์เซโลนาครับตอนนี้บอกได้เลยว่าใครก็ได้เริ่มข่าวต่อไปครับฮันซี่ฟลิคครับเปลี่ยนรูปเกมช่วงพักครึ่งแรกช่วยบาร์ซ่าดีขึ้นในครึ่งหลังและหลังจบเกมครับฮันซี่ฟลิคครับเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาครับยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นของทีมในช่วงพักครึ่งแรกส่งผลให้ทีมอาซูกาน่าครับทำผลงานได้ดีกว่าเดิมหลังมาเริ่มต้นครึ่งหลังผมคิดว่าพวกเรากำลังทำผลงานที่ดีพวกเรายึดติดกับแนวความคิดของตนและตอนนี้ความลื่นไหลของพวกเราแถมพวกเรายังต้องเดินหน้าเดินไปข้างหน้าพวกเราทำการเปลี่ยนแปลงในช่วงพักครึ่งแรกกดดันฝ่ายตรงข้ามให้ดีขึ้นทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลแถมยังครองบอลได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกมเปลี่ยนไปผมพูดอยู่เสมอว่าตัวเองมีความสุขกับการทำงานและอาศัยอยู่ที่บาร์เซโลนามันเป็นการทำงานที่น่าเหลือเชื่อชีวิตใหม่ของผมและนอกจากนี้ครับฮันซี่ฟลิคครับยังพูดถึงการทำงานของอินยากิเปนยาครับผมภูมิใจกับการทำทีมและผมภูมิใจกับอินยากิเปนยาในวันนี้เขาทำผลงานได้ดีมากพวกเรากลับมาออกสตาร์ทแบบไม่เสียประตูมันช่วยมอบความมั่นใจให้กับนักเตะนักเตะฉลองกันในห้องแต่งตัวและผมก็ชอบเห็นสิ่งนั้นมากๆโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหลังจบเกมครับก็มาออกมาสัมภาษณ์ครับว่าบาร์เซโลนาทำผลงานได้อย่างสมบูรณ์แบบผมมีความสุขมากๆกับการชนะแบบนี้ถือว่าเป็นการคว้าชัยที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่วันนี้แต่หมายถึงหากเกิดขึ้นในเกมอื่นๆด้วยหัวหอกโปแลนด์กล่าวหลังจบเกมครับพวกเราจะฉลองไปอีกสักระยะหนึ่งฤดูกาลนี้อีกยาวไกลแต่ชัยชนะเกมนี้ถือว่าช่วยพวกเราได้มาก ทั้งเรื่องความมั่นใจและเรื่องฟุตบอลฤดูกาลนี้ยังอีกยาวตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรมาครองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแนวคิดชัดเจนรู้ว่าเราต้องเดินไปในจุดไหนผมคิดว่าทีมเราเล่นได้ดีมากๆนะทั้งเกมรุกและเกมป้องกันพวกเราทุกคนเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันและนั่นส่งผลให้การทำประตูได้ง่ายขึ้น ผมพยายามทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เสมอ หากผมเข้าใกล้พื้นที่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นการทำงานของผมง่ายขึ้นมากเท่านั้น และนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับหลังจากเจ้าตัวทำ2ประตูในเกมเอลกลาซิโกเมื่อคืนที่ผ่านมา อินยากิเป็นย่าครับยกสปิริตของทีมช่วยสร้างฟอร์มที่ยอดเยี่ยม อินยากิเป็นย่าครับผู้รักษาประตูบาร์เซโลนาครับยกย่องเพื่อนร่วมทีมว่าที่ช่วยสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมจนคว้าชัยได้อย่างงดงามทีมมาซูกาน่าครับบุกถล่มเรอัลมาดริดครับ4-0 ในศึกลาลีกาสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับส่งผลให้ครับบาร์ซ่าหนีห่างเรอัลมาดริดครับเป็น6คะแนนจากการลงเล่นเพียงแค่11นัดเท่านั้น พวกเราเพิ่งลงเล่น48ชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่เกมปะทะบาเยิร์นมิวนิกในเกมแชมเปี้ยนลีกพวกเราทำได้4ประตูและครึ่งหลังอาจทำให้เราสะดุดแต่เรามีนักเตะ 23-24 คน ที่รู้จักเป็นอย่างเดียวกันว่าผมมีความสุขอย่างมากเชสนี่แสดงความเคารพในตัวผมตั้งแต่วันแรกเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากช่วยเหลือผมในทุกๆด้านพวกเราคือทีมที่ทำงานหนักร่วมกันในครึ่งแรกอาจจะหลุดการควบคุมไปบ้างเล่นตรงไปตรงมาเกินไปแต่เมื่อตอนแฟรงกี้เดยองลงมาในสนามพวกเราก็เจอพื้นที่ด้านหลังของเรอัลมาดริดสำหรับผมแล้วผมอยากลงเล่นให้มากกว่านี้อยากทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผมต้องการจะทำผลงานของตัวเองให้มากกว่านี้นี่ก็คือการสัมภาษณ์ของอินยากิเปนยาครับนี่ก็อีกหนึ่งคนครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อคืนที่ช่วยเซฟบาร์เซโลนาไม่ให้เสียประตูรามีนยามาลยกฮันซี่ฟิกยอดโค้ชเปลี่ยนแปลงบาร์เซโลนาลามีนยามาลครับแนวรุกบาร์เซโลนาครับยกย่องฮันซี่ฟิกครับที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของทีมให้ดีเยี่ยมรวมถึงการตอกกลับพวกที่จับผิดตัวเองสอยตะข่ายด้วยเท้าขวาในนัดล่าสุดที่มีความสุขมากๆท้ายที่สุดก็คือความหมายมากกว่าก็คือการได้มา3แต้มเพิ่มเติมจากลีกตอนนี้พวกเราฉลองกันอย่างเต็มที่ผมก็แค่มีความสุขในส่วนตัวของผมก็เท่านั้นหลังจบเกมครับลามีนยามาลครับก็ได้ออกมาพูดครับว่า พวกเขาดูเหนื่อยต่างจากพวกเราที่สบายๆพวกเราตัดสินใจได้ดีเดินหน้าบุกพวกเราเป็นทีมที่สร้างการทำประตูได้ดีกว่าพยายามพิสูจน์สิ่งนั้นอยู่เสมอมารักษาผลงานแบบนี้กันต่อไปพวกเขาบอกผมว่าผมเล่นด้วยเท้าขวาไม่เป็นพวกเราจะฉลองกันพอประมาณและพวกเราจะโฟกัสไปอนาคตข้างหน้าผมจัดการแรงกดดันได้ดีอยู่แล้วพวกเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนผมคิดถึงทีมอยู่เสมอไม่ใช่คิดถึงแค่ตัวเองผมคิดว่าคุณเห็นคุณภาพของลามาเซียแล้วพวกเราทุ่มเททุกอย่างลงไปในทีมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเสื้อตัวนี้มันดำเนินไปได้ด้วยดีฮันซี่ฟิกยอดเยี่ยมมากเขาเปลี่ยนบรรยากาศของทีมไปโดยสิ้นเชิงพวกเราเคารพเขามากเขาไม่มีการตะโกนอะไรหรือทำอะไรแบบนั้นเลยในเกมและนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของลามินยามาลครับหลังจบเกมที่ชนะเอลกลาซิโก เราไปพูดถึงผู้ชายคนนี้กันหน่อยครับ ถ้าไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ อินยิโก้ มาร์ติเนสครับ โบว่าบาร์เซโลน่ากำลังเข้าสู่ฝัก อินยิโก้ มาร์ติเนสครับกองหลังบาร์เซโลน่าครับหวังให้ทีมรักษาผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ต่อไป อินยิโก้ มาร์ติเนสครับเป็นอีกหนึ่งกองหลังที่ผมชื่นชอบมากๆผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอินยิโก้ มาร์ติเนสจับคู่กับเปาคูบาซี่ครับแฟนบาร์ซ่าอุ่นใจได้แน่นอน โดยเฉพาะเล่นกับการกับหลักล้ำหน้าทำให้ตัวรุกสายสปีดของทีมตรงข้ามนั้นไปไม่เป็นกันมาหลายรายแล้ว หลังจบเกมครับอินยิโก้ มาร์ติเนสครับก็ให้มาสัมภาษณ์ครับว่านาทีที่ 15-20 นาทีแรกเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมาดริดกดดันเราได้มากๆมันเป็นไปตามรูปแบบเกมของเขาแต่เราก็ผ่านมันไปได้ทีมเราเล่นได้ดีมากๆพวกเราอยู่ในฟอร์มที่ดีหวังว่าจะสานต่อฟอร์มเช่นนี้ต่อไปพวกเราเล่นกับบอลได้ดีกว่ามาดริดส่วนมาดริดก็เล่นสวนกลับได้ดีแต่พวกเราจัดการแนวป้องกันได้ดีรวมถึงอินยากี้เป็นยาด้วยผมรู้สึกดีมากๆผมมี pre-season ที่ดีผู้จัดการทีมเชื่อใจเราคุณต้องฟื้นจากสถานการณ์เหล่านั้นและทำให้ได้ส่วนตัวผมสบายดีมันดีมากๆผมคิดว่ามีหลายฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งไม่เข้าใจและไม่เข้าทางพวกเรามันเหมือนดังนั่งรถไฟเหาะพวกเรารู้ดีว่ากำลังเล่นเพื่ออะไรพวกเรากำลังสร้างความสนุกกับตัวเองในเกมรุกและเกมรับตอนแรกพวกเรารู้สึกโมโหกับผู้ตัดสินนะแต่พอพวกเรากลับมาโฟกัสกับตัวเองเราก็เริ่มทำงานและหาจุดนั้นได้และนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของอินจิโก้ มาร์ติเนสครับกองหลังตัวสำคัญของบาร์เซโลนาครับ แถมให้อีกข่าวหนึ่งครับคาร์โล อันเชลอตติครับเทรนเนอร์ของมาดริดครับยอมรับว่าเสียดายในจังหวะของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับที่มีโอกาสมากมายแต่ลงเอยด้วยการถูกจับล้ำหน้ารวมถึงการไม่ผ่านผู้รักษาประตูหลังจบเกมครับคาร์โล อันเชลอตติครับออกมาพูดครับว่าพวกเรารู้ว่าพวกเขาบาร์เซโลนานั้นกำลังจะใช้การกดดันในรับสูงขึ้นมาและพวกเราก็พลาดโอกาสทั้งหมดอันเชลอตติกล่าวและเมื่อถูกถามถึงผลงานของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับคาร์โล อันเชลอตติครับได้ตอบเอาไว้แบบนี้ครับเอ็มบัปเป้เขามีโอกาสมากมายและบางครั้งก็ถูกจับล้ำหน้าแต่เขามีโอกาสจะแจ้ง 3-4 ครั้งซึ่งเขาจำเป็นต้องมีความแม่นยำให้มากกว่านี้ผมเสียใจไหมผมไม่เสียใจพวกเรามีโอกาสมากมายส่วนของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ก็เป็นจังหวะล้ำหน้าเสียส่วนใหญ่มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมันเป็นแบบนี้เสมอในการที่คุณต้องเจอกับปัญหาของความพ่ายแพ้และมันยิ่งหนักไปกว่าเดิมเมื่อมันเกิดขึ้นหลังจากคุณที่ไม่ได้แพ้มานานนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของคาร์โล อันเชลอตติสำหรับเกมที่แพ้พ่ายให้กับบาร์เซโลนา4-0ครับในเกมเอลกลาซิโกนัดล่าสุดเพื่อนๆครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ